รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสแกนหุ้นท่านกำลังอยู่กับผมชัชสัน พิเวศทำหน้าที่บนขึ้นหน้าตัดวิทยุ FM 106วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าทุกคนนะครับ 13:23 น.โดยประมาณเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องราว การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับวันนี้เราก็ มีผู้บริหารบริษัท SCN นะครับเข้ามาให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับซึ่งเราบอกว่าก็เป็นหุ้นที่ตอนนี้ก็ ถือว่าเพิ่งจะมีข่าวคราวเหมือนกันนะครับเราลองมาติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางดร.ฤทธี กิจพิพิธนะครับประธานที่บริหารบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชนหรือ SCN นะครับ สวัสดีครับดร.ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณดร.อย่างสูงนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ยินดีเลยครับ
ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอยากถามดร.เนี่ยครับในภาพรวมก่อนก็ได้ครับของปี 2566 เอาเท่าที่พูดได้ก็ได้ครับเพราะวันนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังประกาศงบเนาะว่าแนวโน้มเป็นยังไงครับได้ตามเป้าหมายของเราไหมครับ
ครับ ก็คิดว่าได้ตามเป้าหมายนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของยอดขายเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนปัจจัยที่ได้มาเนี่ยก็มีจากหลายปัจจัยนะครับ ก็ในระหว่างทางของปี 2023 เนี่ยเราชนะการประมูลงานขนส่งให้กับปตท.เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทยอยเริ่มรับรู้รายได้มาตั้งแต่กลางปีเป็นต้นมานะครับ จน งานสุดท้ายเนี่ยเริ่มรับรู้รายได้แบบเต็มๆเนี่ยก็คือพูดง่ายๆทุกงานเริ่มรับรู้รายได้เต็มเมื่อเดือนธันวานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในปี 2024 นะฮะหรือว่าปี 67 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มรับรู้รายได้งานใหม่ของงานขนส่งเนี่ยเข้ามาแบบเต็ม steam ตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปเลยนะครับก็คิดว่า ในส่วนของส่วนบวกตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผล บวกให้กับบริษัททั้งในงบปีที่แล้วนะฮะคือ 2023 เนี่ยที่กำลังจะประกาศเร็วๆนี้นะฮะจนถึงงบปี 2024 แล้วก็ 25 เลยครับผม
ครับผม ถ้างั้นก็ต้องบอกว่าก็เป็นไปตามแผนที่เราตั้งเป้าไว้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่เราได้งานมาค่อนข้างเยอะทีนี้ใน
ครับ ได้ครับผม
ปีนี้ครับปี 2567 เองเนี่ย ทาง SCN เนี่ยในแต่ละกลุ่มธุรกิจของเราเนี่ยมีการวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ มีการเติบโตอย่างไรบ้าง
ครับในทุกกลุ่มธุรกิจ ผมคิดว่าเติบโตหมดทุกกลุ่มนะครับเพราะว่าเรามีการวางเมล็ดพันธุ์เอาไว้ แล้วตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เริ่มจากกลุ่มธุรกิจขนส่งก่อนเนาะเพราะว่าเราเกริ่นเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเราก็ได้รับงานขนส่งแก๊สธรรมชาตินะครับได้เยอะมากๆนะครับจากแต่เดิมเนี่ยเราขนอยู่ประมาณ2พื้นที่นะทุกวันนี้เราขน6พื้นที่นะครับรวมถึงการขนให้กับบริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นด้วยนะครับเพื่อส่งก๊าซเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเราขึ้นแท่นเป็นผู้ขนส่งก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับอย่างไร้คู่แข่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของบริษัทด้วยแล้วก็
อืม อืม อ๋อ
จากความที่เราขึ้นแท่นเป็นการขนส่งแบบเบอร์หนึ่งเนี่ยอุปกรณ์บุคลากรอะไรต่างๆเราก็แชร์กันนะครับการซ่อมรถอะไรต่างๆก็ง่ายขึ้นนะครับทำให้ส่งผลให้เปอร์เซ็นต์ของกำไรเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกันในปี 2567 นะฮะเป็นต้นไปนะครับแล้วก็คิดว่า ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลบวกไประยะยาวพอสมควรนะครับเพราะสัญญาการขนส่งเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับทั้งของปตท.แล้วก็ของที่เราขนส่ง
อืม
in-house ของเราเองนะครับให้บริษัทในเครือด้วยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องขนส่งนะครับส่วนเรื่องของ การขายก๊าซธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติเข้าอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเป็นการ service ของการทำ ระบบเครือข่ายก๊าซธรรมชาติให้กับปตท.สำหรับยานยนต์นะครับ NGV นะฮะถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ NGV ทั้งประเทศเนี่ยมันจะมีการ drop ลงนะฮะแต่เราก็ได้ diversify ไปอย่างอื่นแล้วนะครับส่วน ของที่ยังมีอยู่เนี่ยเราก็ประคองนะครับแล้วก็
อืม
ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ใช้รถ NGV เนี่ยหลายหลายคนกลับมาใช้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจรถใหญ่รถขนส่งนะครับซึ่งก็ถ้าดูกันแล้วเนี่ย เรื่อง EV หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของรถขนส่งเนื่องจากเวลาชาร์จที่ค่อนข้างนานแล้วก็จุดชาร์จที่ยังมีน้อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย NGV ก็ยังเป็นพระเอกอยู่สำหรับการขนส่งนะครับถ้าเกิดมีปั๊มเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของกิจการเนี่ยก็อยากที่จะยังใช้ NGV เพราะว่ายังประหยัดอยู่นะครับซึ่งก็ทำให้ ยอดเติมแก๊ส NGV เนี่ยที่เราให้บริการอยู่เนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับทุกวันนี้เราก็ให้บริการโดยการซ่อมสถานี NGV ทั่วประเทศไทยนะครับส่งแก๊ส NGV ให้กับปั๊ม NGV เนี่ยในภาคกลางนะครับซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีการผลิตแก๊ส NGV ให้กับภาคกลางเองด้วยนะครับดูจากยอดของเราเนี่ยเราเติบโตขึ้นประมาณ 10% นะครับตั้งแต่ปี 65 มาถึงปี 66 นะครับเติบโตขึ้นประมาณ 10% ส่วนในเรื่องของแก๊สเข้าอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีบริษัทลูกนะครับที่เราเคยขายบริษัทไปที่เราเคยขายครึ่งหนึ่งของบริษัทนะครับ 49% ของบริษัทที่ชื่อว่าเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นนะครับให้กับโอซาก้าแก๊สนะครับให้กับธุรกิจของเราทีครับให้กับโทโฮแก๊สแล้วก็ชิซูโอกะแก๊สไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับคือก็ทำให้เราสามารถ book กำไร พิเศษได้ทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเรากำไรค่อนข้างสูงทีเดียวกลายเป็น340กว่าล้านนะครับซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยประมาณร่วมๆ200กว่าล้านเนี่ยมาจากกำไรพิเศษที่เราได้ขายหุ้นตัวนี้ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามในการที่เราขายหุ้นตัวนี้ให้เราขายหุ้นบางส่วนให้กับญี่ปุ่นไปเนี่ยเรามีทีมงานนะครับพนักงานเป็นคนญี่ปุ่นเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการขายของเรามากขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆเราเติบโตอย่างแข็งแรงมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย กลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาวญี่ปุ่น อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มให้ความสนใจ ในการซื้อแก๊สจากบริษัทเครือข่ายแก๊สไทยญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เราการันตีกำไรการันตี ราคานะครับถูกกว่าราคา LPG หรือว่าเชื้อเพลิงเดิมที่เขาใช้อยู่นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมีหลายรายที่กำลังจะเซ็นสัญญาใหม่อีกเยอะมากมายนะครับก็คือเป็นผลดีแล้วก็ มองภาพในอนาคตเนี่ยคิดว่าการเจริญเติบโตของการขายแก๊สของบริษัทเครือข่ายแก๊สไทยญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นไปด้วยนะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็น2ส่วนนะครับที่เป็นธุรกิจ recurring ที่เราทำอยู่แล้วนะครับยังมีส่วนที่เป็นโซล่านะครับ rooftop นะครับ solar rooftop ก็คืออยู่ในกลุ่มของ renewable energy หรือธุรกิจพลังงานหมุนเวียนของเรานะครับนอกจาก solar rooftop นะครับเรายังมี โรงไฟฟ้าที่พม่านะครับที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่50เมกะวัตต์นะครับเราเตรียมที่จะสร้างเพิ่มให้ครบเป็น220เมกะวัตต์รวมไปถึงโรงไฟฟ้าในประเทศไทยแล้วก็ solar rooftop ที่ผมบอก solar rooftop เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีร่วมๆ25เมกะวัตต์นะครับแล้วก็อยู่ภายใต้บริษัทลูกของเราชื่อว่าสแกน Advanced Power สแกน Advanced Power เนี่ยเตรียมที่จะ list เข้าไปในตลาด MAI นะครับซึ่งเรามีแผนที่จะ ยื่น filing ภายใน Q2 หรือว่า Q3 ของปีนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ pre-consult กับกลต.นะครับก็ดูจากงบการเงินดูจากinternal audit นะครับแล้วก็ดูจาก IA อะไรต่างๆเราคิดว่าไม่น่ามีปัญหาในการยื่น filing นะครับถ้ายื่น filing แล้วเนี่ยเราจะมีต้นทุนทางการเงินที่ถูกลงนะครับแล้วเราคิดว่าเราสามารถที่จะหาลูกค้าในกลุ่มของ
อืม
renewable energy หรือว่า private PPA Solar Rooftop ได้มากขึ้นตามไปด้วยครับ
อืมครับ
ที่อธิบายมาก็คิดว่าเป็นหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้เราเติบโตได้ในปีนี้นะครับในปี67นะครับได้อย่างแข็งแรงแน่นอนครับ
อืมครับอันนี้ถามดรอยู่นี่ครับไอ้ตัวที่เราจะไปทำโซล่าเนี่ยมันเราทำแบบไหนครับที่เราไปทำให้กับเป็น private PPA ไหมครับหรือว่าทำให้โรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ใช่ครับ เราทำทั้งสองลักษณะนะครับเราทำตั้งแต่เป็นงาน EPC ถ้าเป็นงาน EPC เนี่ยคือการติดตั้งแล้วจบไปเลยลูกค้าก็จ่ายเป็นครั้งๆไปนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีการประมูลงานเหล่านี้กับทางภาครัฐเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นบริษัทแม่สแกนอินเตอร์เป็นคนทำนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะให้เราลงทุนให้เป็นลักษณะ private PPA ก็คือลงทุนเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแผงไปติดอยู่บนหลังคานะครับแล้วก็ หรือติดที่ไหนก็ได้ที่เป็นพื้นที่ของโรงงานนะครับแล้วก็ถ้าโรงงานใช้ไฟก็ซื้อไฟอย่างเราแทนเราก็ใช้ส่วนลด
อืม
ค่าไฟฟ้าเนี่ย 20-30% หรือว่า 40% แล้วแต่ความยากง่ายของการติดตั้งนะครับให้กับลูกค้านะครับก็คือวินวินทั้งสองฝ่ายลูกค้าไม่ต้องลงทุนสักบาท
อืม อืม
ก็คือคืนทุนตั้งแต่วันแรกเราก็มี
อืม
IRR ที่เราต้องการเหมาะสมนะครับเราก็เอามาเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆพอพอร์ตเริ่มใหญ่ปุ๊บเราก็บิวบริษัทที่ชื่อว่า Scan Advanced Power ตัวนี้เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ MAI ครับ
อืมก็น่าจะเห็นภายในปีนี้ไหมครับถ้าตัวที่เราจะ spin เข้ามาในตลาด
คิดว่ามีความมั่นใจพอสมควรครับเพราะว่าเราทำมาประมาณปีกว่าแล้วครับตอนนี้ก็ทาง FA อะไรต่างๆก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ทีมงานเราก็ฟีดข้อมูลไปค่อนข้างเยอะมากแล้วครับผม
อืม อืมแล้วอย่างไอ้ตัวที่เราทำโซล่าแล้วพวกนี้เราสนใจทำพวกอย่างตอนนี้กระแสพวก EV นะฮะรถ EV อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็มีพันธมิตรอย่างปตทด้วยเราไป
แน่นอนครับ แน่นอนครับไอ้ตรงนี้จริงๆลืมบอกไปนะครับเพราะว่า
ตั้งอะไรไว้นี่ไหม
ก็เป็น เขาเรียกว่าแผนนะฮะจากที่เราประชุมบอร์ดของ
อืม
SAP มาว่า นอกเหนือจาก Solar Rooftop ที่เราทำ private PPA แล้วเนี่ยเราจะไปทำ private PPA ในเรื่องของ EV Charger ด้วยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปคุยกับพวก โรงแรมนะครับอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เช่าสถานที่หรือไปติดตั้ง EV Charger แล้วก็แชร์ profit กับเจ้าของสถานที่ลักษณะก็คล้ายๆกับติดตั้ง Solar Rooftop นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นการขายไฟฟ้าให้กับยานยนต์แทนนะครับซึ่งตอนนี้เราคิด feas มาแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เราพอใจนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถ EV เนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นมา ตอบรับกับจำนวน charger ที่เรามีหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 6-7 โรงแรมแล้วก็อพาร์ตเมนต์นะครับที่เราจะเริ่มทำเป็น pilot project ตรงนี้ครับ
อืมเพราะว่าเราก็จะมีตัวโซล่าเนาะแล้วก็มีในตัวของ EV ด้วยอันนี้อยู่ในตัวบริษัทลูกตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับบริษัท SAP หรือว่า Scan Advanced Power นะครับที่เราเตรียมที่จะยื่น filing จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับในปีนี้ครับ
อืมอืมครับเรื่องนี้นอกจากในตัวของต้องบอกว่าตัวของ SAP เองก็เป็นธุรกิจใหม่เนอะแล้วเรามีมองธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับต่อจากนี้
ครับจริงๆมีมองอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าในศาสตร์ของพลังงานนะครับที่ผมก็ร่ำเรียนมาค่อนข้างเยอะนะครับก็
อืม
หลังจากที่รถเข้ามาสู่ในจุดของ EV แล้วเนี่ยจุดต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นไฮโดรเจนนะครับแต่ว่า
อืม
ไฮโดรเจนเนี่ยจริงๆเราอย่าไปมองว่าเป็นก๊าซนะครับแล้วมันเป็นการชาร์จประจุแบบรวดเร็วนะครับเราสามารถทำให้รถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ใช้ไฟฟ้าจาก fuel cell ที่อยู่ในรถไฟฟ้าเองแล้วก็ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นลักษณะแค่เป็นตัวที่ เก็บประจุมาสำหรับให้ fuel cell เนี่ยเอาไปผลิตไฟฟ้าต่อนะครับซึ่งข้อดีของไฮโดรเจนเนี่ยคือสามารถ ขนส่งได้ง่ายนะครับไม่มี loss ในการขนส่งมากเท่ากับไฟฟ้านะครับแล้วก็ สามารถที่นำไปใช้ในแอปพลิเคชันอย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ขอให้มันมี fuel cell เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ คือในอนาคตเนี่ยไฮโดรเจนเรามองกันว่าเป็น
อืม
เชื้อเพลิงที่เป็นหนึ่งเดียวนะครับในโลกอนาคตแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าเราอยู่ตรงไหนของไฮโดรเจนเราอยู่ในจุดที่เริ่มต้นนะครับแต่ว่า ผมมองว่าสแกนอินเตอร์ก็พร้อมที่จะทำในจุดเริ่มต้นเพราะว่าเรามี facility หรือว่าสถานที่ที่พร้อมเพียงที่จะสามารถ ผลิตไฮโดรเจนได้นะครับซึ่งเรามีความได้เปรียบจากบริษัทอื่นๆเยอะนะครับเนื่องจากว่าเราทำเรื่องของแก๊สธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น NGV หรือว่าแก๊สธรรมชาติเข้าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมานานกว่า 20 ปีนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
พวกสถานที่ต่างๆเนี่ยพวกท่อพวกจุดเชื่อมต่อกับแก๊สแล้วก็ เรื่องของ EIA อะไรต่างๆเนี่ยเรามีการทำมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็พวกรถขนส่งแก๊สธรรมชาติต่างๆเนี่ยสามารถ adapt เข้ามาเป็นรถที่ขนส่งไฮโดรเจนได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงที่ศึกษาใช่ครับ
อ๋ออืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ผมมีโอกาสได้ไปสัมมนาหลายรอบนะฮะก็เรื่องของไฮโดรเจนเนี่ยเขาก็มองว่าผู้เล่นที่เป็น
อืม อืม
NGV นะครับเก่าเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบสูงในการที่จะเป็นผู้เล่นไฮโดรเจนในอนาคตนะครับตอนนี้นี่ก็
อืม
อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วของการศึกษาซึ่งตอนนี้เราก็จ้างบริษัท Market Research ที่เป็นมืออาชีพนะครับจากเมืองนอกเลยนะครับเพื่อให้ทำการวิจัยการตลาดในประเทศไทยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของไฮโดรเจนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปทางด้านพลังงาน
อืมอืม
100% นะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เป็นเฟสที่เป็นรถไฟฟ้าแบบชาร์จอยู่นะครับรถไฟ
อืม
ฟ้าแบบไฮโดรเจนเนี่ยอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเป็นผู้ผลิตไฮโดรเจนคนแรกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ไฮโดรเจนเนี่ยไปเป็นแอปพลิเคชันอื่นหรือว่า
อืม
ไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นที่ไม่ใช่การผลิตไฟฟ้าอาจจะเป็นเรื่องของการ เผาไหม้หรือว่าใช้ในการเพิ่มผลผลิตในอุตสาหกรรมหลายๆอย่างนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ครับผม
อืม อืมก็ถือว่าตรงนี้มันเป็นพลังงานแห่งอนาคตเลยนะฮะไอเมื่อก่อนนี้เราก็เห็นตัว EV อ่ะเราก็
ใช่ครับผมอันนี้แน่นอนครับ
เรื่องของไฟฟ้าใครก็บอกโอ๊ยมันจะมาจริงเหรอแต่วันนี้มันก็เห็นละ
ครับ
ไฮโดรเจนมันก็เหมือนกันเนาะเพราะว่าอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ แล้วมันก็ค่อนข้างจะ green energy แทบแบบ 100% เลยนะไม่แทบจะไม่มีมลภาวะเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับคือไฮโดรเจนเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังงานสะอาดในการผลิตได้ 100% นะครับแต่ว่า
อืม
ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังชาร์จไฟจากที่บ้านอยู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ไฟฟ้าที่ผลิตก็มาจากแก๊สธรรมชาติแล้วก็ถ่านหิน ครับ
อืมอืม อืมอันนี้ก็ถือว่าต้องรอติดตามแต่ใกล้แล้วนะครับน่าจะมีความคืบหน้ากันเร็วๆนี้ครับ
ครับผม ครับผมก็ ครับผมคิดว่าเรื่องไฮโดรเจนนี่น่าจะเป็น เรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับ ประเทศไทยนะครับแล้วก็สำหรับโลกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหลายหลายบริษัทพลังงานในโลกนี้ก็เริ่มทำไฮโดรเจนกันแล้วบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าสแกนอินเตอร์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้หรือว่าของประเทศไทยนะฮะที่เป็นคนแรกๆที่ทำเนี่ยเราก็จะมีโน้ตฮาวเป็นคนแรกๆนะฮะแล้วก็เราก็น่าจะสามารถที่จะขยายความต่อได้ในอนาคตอย่างไม่ยากครับ
อืมครับอันนี้เดี๋ยวถามดรต่ออีกนิดครับพอดีเราตัวของSCN เนาะ Warrant 3นี่เพิ่งจะ X ไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่เราสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ครับแล้วแปลงเท่าไหร่แล้วก็คาดว่าจะเข้ามาให้ คนที่ได้หรือว่าให้นักลงทุนได้เข้าไปซื้อขายกันในช่วงไหนครับ
ครับอัตราส่วนของการแปลง warrant นะครับ1ต่อ3นะครับก็คือถ้าเกิดใครมีหุ้นนะฮะ3หุ้นก็จะได้1
อืม
warrant นะครับใครมี300หุ้นก็ได้100 warrant นะครับใครมี3ล้าน
อืม
ก็ได้1ล้าน warrant นะครับ
อืม
เราเริ่มเทรดในกระดานเนี่ยนะครับจริงๆเรา XW ไปแล้วนะครับก็คือคนที่ มีหุ้นสแกนอินเตอร์ก่อนวันที่31มกราคมปี2024เนี่ยก็จะได้
ครับ
warrant ตามที่ผมบอกไปเรียบร้อย XW ไปเรียบร้อยแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าพอร์ตนะครับ
อืม
warrant ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเริ่มเข้าพอร์ตวันที่ วันที่27นะครับเดือนกุมภา
อืม
นะครับแล้วเราจะเริ่มซื้อขาย warrant ได้เนี่ยเริ่มเทรดกันได้เนี่ยบนกระดานเลยนะครับ
อืม อืม
วันที่ 7เดือนมีนาคม
อืม อืม
นะครับแล้วก็
อืมอืม
จากถ้าเกิดสังเกตดูนะครับตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ย มีโบนัสเป็น warrant ให้ยังไม่พอยังมีโบนัสให้เป็นลักษณะของการให้สิทธิ์ในการแปลง warrant ในราคาต่ำมากๆเพื่อที่จะแปลงจาก SCN W3 มาเป็นหุ้นแม่
อืม
SCN เลยนะครับในราคาเพียงแค่1บาทเท่านั้น
อืม อืม
นะครับพูดง่ายๆอย่างวันนี้เนี่ยทุกคนแย่งกันซื้อ
อืม
warrant ตั้งแต่วันที่30นะทำให้ราคามันกระโดดขึ้นไปประมาณบาท80นะครับจากช่วงบาท 40ตอนแรกๆนะครับก็ทุกคนเห็นว่ามันน่าจะคุ้มค่าเพราะว่า
อ่า
warrant
อืม
แค่บาทเดียว หลังจากที่ซื้อกันมาปุ๊บราคาก็ตกลงมานิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เป็น
อืม
dilution effect ปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม เจ้าจังอืม
ครับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณบาท
อืม อ่า
50บาท60อะไรแถวๆนั้นนะครับซึ่งก็คือถ้าเกิดสมมุติwarrant นะครับมีราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าคุณสามารถใช้เงินแค่บาทเดียวนะครับสามารถซื้อหุ้นสแกนอินเตอร์ได้เลยถ้าคุณมี
ได้ อืม อืมอืม
warrant ครับ
อืม
แปลงได้เลยครับ
ครับอืม
ครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าตั้งแต่วันแรกครับ
ครับ อืม
แล้วเราจะให้สิทธิ์แปลงนะครับตั้งแต่ ครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่ครั้งที่หนึ่งคือเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมี
อืม
9ครั้งที่สามารถแปลงได้นะครับก็คือตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาเลยครับ
อืม ครับ
ครับผม
อ๋อครับผมนี้ก็ใครที่มีก็ยินดีด้วย
สามารถแปลงได้ทุกเดือน ครับ ครับผม
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านดรช่วยฝากถึง ท่านผู้ฟังนักลงทุนหน่อยครับว่าสแกนอินเตอร์เราวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะเดินหน้าแข็งแกร่งอย่างไรต่อไปครับ
ครับอย่างที่เราเคยอธิบายมาตลอดนะครับสแกนอินเตอร์เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์เซ็ตนะครับแล้วก็เข้ามาก็ร่วม9ปีแล้วน่าจะใกล้10ปีแล้วครับ เราตั้งแต่ที่เราเริ่มเข้าตลาดมาหรือตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ไม่เคยขาดทุนเลยนะครับแล้วก็แม้แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเรายังสามารถประคองกำไรได้ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ตั้งแต่โควิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าดูกำไรที่เป็น organic profit จริงๆ net profit จริงๆเนี่ยเรา turn around เติบโตขึ้นมามากถึงแม้ว่าเราจะได้รับผลกระทบบ้างจากในช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้นะครับผมคิดว่าก็ เป็นช่วงที่เราจะเดินหน้าต่อแล้วเพราะว่าในช่วงตั้งแต่ก่อนโควิดจนถึงช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการ diversify ธุรกิจเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกตัวเองว่าเลยว่าเป็น King of NGV เลยคือแก๊สธรรมชาติสำหรับยานยนต์เนี่ยเราคือเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากที่ มาตรการของภาครัฐเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจาก NGV เนี่ยไปเป็นไบโอดีเซลหรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการขนส่งในรถใหญ่นะครับเราก็ทำให้ยอดขายเนี่ยตกลงมานะครับความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยอาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับในช่วงประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาแต่ใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการบ้านอย่างหนักครับ เรามีการ diversify ธุรกิจเรามีการไปลงทุนธุรกิจโรงไฟฟ้าที่ต่างประเทศในประเทศ ลงทุนโรงไฟฟ้าบนหลังคานะครับก็คือบริษัทสแกน Advanced Power ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับเรามีการลงทุนในการขายรถเมล์ให้กับขสมก.แล้วก็มีการซ่อมบำรุงให้กับขสมก.ที่จะสามารถสร้าง รายได้ recurring ให้เราเนี่ยเป็น10 ปีแล้วก็มีกำไรที่พออยู่ได้นะครับมีการ
อืม
เพิ่มการขนส่งนะครับซึ่งตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นผู้ขนส่งแก๊สธรรมชาติอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับแล้วยังไม่พอนะครับก็ยังมีธุรกิจยิบๆย่อยๆที่เราทำเสริมขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นการไปร่วมมือกับนายทุนใหญ่ในการปลูกกัญชาเราก็จะมีโรงงานปลูกกัญชาด้วยนะฮะตอนนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะยังสเกลยังไม่ได้เยอะมากตอนนี้เราก็พยายามที่จะเริ่มขยายสเกลอยู่ตอนนี้เริ่มรู้ช่องทางในการขายเริ่มมีกำไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ๋อ อืม
เพราะงั้นเนี่ยจากที่ดูเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ยไม่น่าห่วงนะครับเรื่องของการ
อืม
diversify ธุรกิจไปแล้วเนี่ยไม่น่าห่วงนะครับเราก็มีความเข้าใจด้านพลังงานเนี่ยค่อนข้างดีมากๆพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เข้าใจด้านพลังงานดีถ้าเราไม่ได้เป็นผู้เล่นที่แข็งแรงนะครับบริษัทที่ใหญ่
ครับ
บริษัทพลังงานที่ใหญ่อันดับ3และอันดับ4ของญี่ปุ่นคงไม่จับมือเข้ามา ซื้อหุ้นย่อยในบริษัทเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ
จะเห็นได้เลยว่า partner ของเราแต่ละคนเนี่ยถ้าไม่ใช่บริษัทชั้นนำจากต่างชาติเนี่ยก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เบอร์ต้นๆในประเทศไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยฝากให้นักลงทุนเอาไว้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นถึงจุดที่
อืม
เราพร้อมที่จะทะยานแล้วถึงจุด turnaround จุดต่ำสุดผ่านมาแล้วนะครับจุด turnaround ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นจุดที่จะทะยานแล้วก็ดูจากงบการเงินได้นะครับแล้วก็ในปีนี้นะฮะในปีที่ผ่านมาแล้วกันในปี 2023 เนี่ย ผลงานเนี่ยค่อนข้างเข้าเป้านะครับแล้วก็ในปี 2024 เนี่ยคิดว่าเป้าหมายเราก็น่าจะ ตั้งเอาไว้สูงกว่าปี 2023 นะครับอันนี้ก็ในเรื่องของงานออร์แกนิกเรื่องของผลรายได้กำไรนะครับที่เราควรจะได้เนี่ยก็คิดว่า น่าจะถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับ
ครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าได้เรื่องราวแบบน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับตัวของ SCN นะครับต้องลองติดตามกันดูนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางดร.ฤทธีอย่างสูงเลยนะครับ
ครับผม ครับผมฝากนักลงทุนด้วยนะครับใครที่มี warrant นะครับก็ exercise warrant ได้นะครับกำไรตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณดร.อย่างสูงครับสวัสดีครับ ครับต้องขอบคุณดร.ฤทธีอย่างสูงนะครับวันนี้นะครับเรื่องของสแกนอินเตอร์นะครับก็เดี๋ยวมาเรื่องนี้เรื่องราวอะไรก็มาติดตามกันต่อครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขออนุญาตรับฟังน่าสนใจทางสถานีสักครู่นะครับแต่เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่3มาฟังเรื่องราวดีๆจากทางดร.ณัฐวัฒน์กันต่อครับตรงนี้พักสักครู่ครับ
รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด